พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย ยมหิน ต้นไม้ประจำจังหวัดแพร่ ยมหินเป็นไม้กลางแจ้ง เจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินทุกชนิด ต้องการน้ำและความชุ่มชื้นปานกลาง ขึ้นในป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณแล้ง และป่าเบญจพรรณ ขึ้นทั่วไปแถบอินเดีย ถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยถึงแปดร้อย เมตร ยมหินมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น เช่นมะเฟืองช้าง ยมขาว สะเดาช้าง เสียดข้างเป็นต้น ยมหินเป็นไม้ต้นผลัดใบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงถึง สามสิบห้า เมตร แต่ผลิใบใหม่เร็ว เรือนยอดเป็นพุ่มรูปกรวยต่ำๆ เปลือกแตกเป็นร่องลึกตามยาวของลำต้น สีน้ำตาลคล้ำหรือเทาปนดำ และมีรูระบายอากาศทั่วไป ใบประกอบแบบขนนกหนึ่งชั้น เรียงสลับใบย่อย แปดถึงสิบสาม คู่ เรียงสลับกันหรือเยื้องกันเล็กน้อย ออกดอกเดือนกันยายน ดอกออกเป็นช่อตามง่ามใบและปลายกิ่ง ดอกเล็กสีเขียวแกมเหลือง ผลเล็ก กลมรี แข็ง สีน้ำตาลอมม่วง ผลแก่ย่นและแตกออกเป็นสามเสี่ยง มีเมล็ดจำนวนมาก แต่ละเมล็ดมีปีก ขยายพันธุ์โดยเมล็ด เนื้อไม้สีน้ำตาลอมเหลืองเป็นมัน มีลายไม้สวยงาม เนื้อละเอียด เสี้ยนสน เลื่อยไสกบตกแต่งง่าย ชักเงาได้ดี ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือน ทำเครื่องเรือน ด้ามเครื่องมือต่างๆ และไม้อัด